พี่ว่ามือถือมือถือเฟรมอ่านให้พี่หน่อย
มันฟังไม่ชัดพี่ เพราะว่ามันมีเสียงนักร้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่จะผ่อนเสียงดนตรีไง
โอเค นั่งนั่นนี่แล้วกัน
เอายัง
เริ่มเลยครับพี่
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุขอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอรักที่การไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ในคำ